ค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีตุลในช่วงระหว่างสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like Share Comment ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือ Energy ของชาวตุลเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าในช่วงนี้ ชาวตุลมีพลังงานเป็นอย่างไรนะคะ Three of Wands โอ้ใบแรกนะคะ เป็นเรื่องของการรอคอย Four of Cups Nine of Swords Five of Swords และ The Devil นะคะอืม ในการรอคอยนี้นะคะ คุณอาจจะรอคอยคนที่ <coughs> ห่างกันไปนะคะ หรือว่าอยู่ไกลนะ มันมีเรื่องราวนะคะของการที่อาจจะเคยมีอารมณ์โกรธนะคะ อาจจะ มีความรู้สึกโกรธ รู้สึกว่าการใช้อารมณ์ร้อนต่อกันก็ได้นะคะ เออแล้วก็อาจจะมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะคะ ด้วยอีโก้ได้นะ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์พวกเนี้ยนะคะ ที่มีเรื่องของการที่จะต้องมานั่งโกรธกันทะเลาะกันเถียงกันต่างๆ แต่การโกรธกันทะเลาะกันเถียงกันตรงนี้นะคะ อาจจะมีการห่างกันไปก็ตาม แต่ว่าตรงนี้ยังไม่สิ้นสุดยังไม่ ตัดขาดนะคะ เพราะว่า The Devil เนี่ยก็จะบอกให้รู้ว่าคุณยังมีความรู้สึกที่ยังคงคิดถึงนะคะ ความรู้สึกที่เหมือนกับ ยังตัดไม่ขาด ยังมีอะไรที่ยังต้องผูกพันสะสางหรือคาราคาซังอยู่นะ แล้วก็อาจจะมี ปัญหาบางอย่างที่จะต้องตามมาแก้ไขนั่นเองนะคะ ก็เป็นอะไรที่เราอาจจะรู้สึกว่าเออ รักก็ช้ำเลิกก็ช้ำ มันยังตัดไม่ขาด ตัดไม่ตายขายไม่ขาด ตรงนี้ก็เลยแบบเออรู้สึกว่าอาจจะต้อง รอนะคะ รอคำตอบหรือว่ารอ ว่า เมื่อไหร่ที่จะต้องมาพูดคุยนะคะ มาเจรจา มาเคลียร์เจรจาปรับความเข้าใจ คุณอาจจะเกี่ยวข้องนะคะ มีธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ แล้วก็มังกรนั่นเอง นี่ก็คือใน energy นะคะของชาวตุล ต่อไปนะคะ เราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องนะคะว่า ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร อู้ The Devil นี่ไง เอออย่าว่าแต่คุณเลยนะคะ ที่รู้สึกตัดไม่ขาดหรือว่ายังคิดถึงเขานะคะ ตัวเขาเองก็คิดถึงแล้วก็เฝ้าหมกมุ่นอยู่กับคุณมากๆเลยนะคะ แต่มันก็เป็น energy ที่แบบเหมือนกับว่าตอนนี้เขาเป็นอะไรที่ดู อืมมันมีบางอย่างนะคะ ที่พันธนาการตัวเขานะ แล้วเขาก็อาจจะแบบเหมือนกับ บางทีก็ อาจจะเอาตัวเข้าไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นๆนะคะ หรือว่า เขาอาจจะมีการเสพติดอะไรบางอย่างอยู่นะตอนนี้ก็ได้นะคะ Three of Wands นะคะคล้ายๆคุณนะคะ รอคอย ต่างคนต่างรอคอยกันหรือเปล่านี่ Ten of Swords แต่เขามีความเสียใจมากกว่าคุณนะ มีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันนำมาถึงความเสียใจ ความเสียใจเจ็บปวดนะคะ อาจจะเป็นเขารู้สึกว่าเออหรือความรักครั้งนี้มันจบลงไปแล้ว มันดูห่างไกลมากๆเลยนะคะเนี่ย Six of Swords อาจจะห่างกันไปไกล หรือว่าเป็นอะไรที่ดูแบบ อืมเสียใจเจ็บปวดครั้งเนี้ยพยายามที่จะ move on เขาเสียใจมากนะคะ ทั้งสิบดาบสามดาบเนาะเสียใจแล้วก็พยายามที่จะเอาตัวเองออกไปให้ได้ พยายามที่จะ move on ให้ได้ต่างๆนะอ่าแต่มันก็ยังมี energy ของทั้งการรอคอยแล้วก็การตัดไม่ขาดนะคะอืมตรงนี้นี่แหละ ที่จะเป็นเหมือนความทุกข์ทรมานใจเหมือนกันนะคะ เสียใจอยากจะไปอยากจะตัดขาด อยากจะ move on ให้ได้ แต่ก็ยังตัดไม่ได้ นั่นเองนะคะ ก็เป็น energy ของมังกรเลยที่โดดเด่น เอาละต่อไปนะคะเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มนะ ว่าเรื่องราวตรงนี้เป็นยังไงมายังไงทำไมถึงมีอะไรที่นะคะ ตรงกันหลาย ๆ อย่างนะแล้วก็ดูแบบตัดไม่ตายขายไม่ขาด หรือว่ายังตัดไม่ขาดอีกจนได้อะไรแบบนี้ ทั้งที่มีในเรื่องของความโกรธแล้วก็พยายามนะคะที่จะ move on แล้วก็ตาม เพราะอะไรล่ะคะ To the lover นั่นเองนะคะ เป็นเรื่องราวของความรักที่มีให้ต่อกันนะคะ มันเป็นความรักที่เหมือนกับพรหมลิขิตให้มาเจอกันแหละ แต่มันมาพร้อมกับอะไรที่มันดู อาจจะมีเรื่องของทางเลือกตัวเลือกอื่น ๆ อะไรที่จะต้องตัดสินใจนะคะ Queen of Pentacle Energy ของธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกร แล้วก็มิถุน Three of Pentacle Five of Wands เนี่ยมีการขัดแย้งนะคะ หรือสับสนวุ่นวาย The Hermit ชาวราศีกันย์ The Wheel of Fortune Six นะคะ Seven of Wands Seven of Pentacles Eight of Wands และ Seven of Swords เราจะไปดูนะคะเรื่องราวของตุลว่ามันเป็นยังไง อาจจะเริ่มด้วยนะคะ ความรักความผูกพันกับใครสักคนหนึ่งนะ อืม แล้วก็อาจจะมีการที่พยายามจะหาทางออกนะคะ หาทางแก้ไขร่วมกันมาแล้วในปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของบุคคลอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องวุ่นวายนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนกับมีการหยุดชะงัก หรือว่ามีการขาดการติดต่อสื่อสารไปช่วงหนึ่งด้วยนะคะ อาจจะมีอะไรที่จะต้องทำให้ต้องตัดสินใจเลือกกันนะว่าจะไปในเส้นทางไหน หรือจะต้องเลือกว่า อืม อะไรสำคัญที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วอ่ะมันก็เลย เหมือนกับ การที่จะต้องเลือกนั้นอ่ะมันทำนำมาซึ่งความขัดแย้งไงแล้วก็ความสับสนวุ่นวายใจต่างๆ แล้วก็เลยทำให้มีการนิ่งเงียบแล้วก็หยุดชะงักไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้เป็นอย่างไรนะคะมันเหมือนกับว่า ในการหยุดชะงักไปในครั้งเนี้ยมันก็นำความเปลี่ยนแปลงอะไรมาหลายๆอย่างนะ มันทำให้เรารู้จักในการที่จะหันมา รักตัวเองมากขึ้นนะคะหันกลับมาใส่ใจนะคะโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นหรือ ปัญหาวุ่นวายนักก็ขอโฟกัสอยู่กับเรื่องของอะไรการงานการเงินนะคะอาจจะด้วยความรำคาญด้วยความเบื่อหน่ายก็แล้วแต่นะคะบางทีก็เลยแบบเหมือนกับ ตัดความรำคาญนะคะในการที่จะไม่อยากติดต่อสื่อสาร บางคนอาจจะมีการบล็อกกันไปได้นะคะหรือว่ามีการแบบเออ ไม่ถามไม่ตอบไม่รู้ไม่ชี้ไม่ไม่อ่านไม่ตอบไลน์หรืออะไรแบบนั้นนะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะมันอาจจะเกิดจากปัญหาที่มันดูลึกลับซับซ้อนนะคะดูสลับซับซ้อนไปหมดหรือว่าอะไรที่มีคนไม่พูดความจริงนะหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ต้องปิดบังซ่อนเร้น หรือความไม่พร้อมในความสัมพันธ์นะคะมันดูมีอะไรที่หลีกหนีดูเป็นอะไรที่แบบ ไม่แสดงออกอย่างตรงไปตรงมานะคะ นี่ก็คือนะคะเรื่องราวในช่วงนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดู ข้อความในใจจากใครคนหนึ่งนะคะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย เขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอก If I know then what I know now I would not let you go. ถ้าฉันรู้ว่าตอนนี้ฉันจะต้อง เป็นอย่างไรบ้างประสบกับอะไรบ้างฉันก็คงไม่ปล่อยให้เธอไปหรอก I spent many years of my life trying to prove myself. ฉันใช้เวลาหลายปีแล้วนะใช้เวลานานพอสมควรเลยทีเดียวในการที่จะพิสูจน์ตัวเอง I secretly admire you อย่างไรก็ตามฉันรู้สึกถึง จริงๆแล้วฉันก็ยัง แอบชื่นชมนะยังแอบ รักแอบชอบเธออยู่นั่นแหละ The guilt is killing me inside แต่มันก็มีบางอย่างที่ฉันรู้สึกผิด ในใจหรือการกระทำบางอย่างที่ฉันรู้สึกผิด I have so much to say to you และฉันก็มี หลายๆอย่างเลยที่อยากจะพูดให้เธอฟังเอาละนี่ก็คือนะคะใน ข้อความในใจของเขาเดี๋ยวเราจะไปดูเพิ่มเติมว่าความลับที่อยู่ในใจของเขาเนี่ยคืออะไร มีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่อีกไหม I wish I could take back my words ฉันอยากที่จะถอนคำพูดบางอย่างที่ฉันเคยพูดไป I want to feel that way again แล้วฉันก็อยากที่จะรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันอีกครั้งหนึ่ง I will wait for a sign from you ตอนนี้ฉันรอสัญญาณจากเธอนะ ว่าอยากจะคุยกันไหม I regret lying to you และฉันก็เสียใจที่ได้พูดไม่จริงกับเธอบางอย่าง I want to tell you how I feel ฉันอยากจะบอกถึงความรู้สึกที่แท้จริงของฉัน จริงๆเลยว่าฉันรู้สึกยังไง เอาละนี่ก็คือนะคะ ความลับที่อยู่ในใจของเขา เดี๋ยวเราจะไปดูว่าในเส้นทางเนี้ยมันมีนะคะ เส้นทางเป็นอย่างไรหรือว่าต้องผ่านอะไรมาบ้าง Secretly admire นะคะ อาจจะแบบเออมีเรื่องราวของความเก็บความรู้สึกหรือเปล่านะคะ แอบรักแอบชอบเก็บความรู้สึกหรือเรื่องราวตรงเนี้ยอ่ามันเป็นความลับนะคะ ที่ต้องปิดบังซ่อนเร้น Mirror of me คือในเส้นทางเนี้ยก็จะเป็นลักษณะที่แบบเหมือนกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ความรู้สึกที่สะท้อนกันไปมาหรือพฤติกรรมบางอย่าง เราแสดงออกไปก็จะมีผล feedback กลับมาในลักษณะบางอย่าง Family issue มีเรื่องราวของประเด็นครอบครัวด้วยนะคะอาจจะเป็นครอบครัวใครเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือตรงเนี้ยที่เป็นครอบครัวกันอยู่เนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหาเยอะอยู่ Make a decision ออยู่ในช่วงของการที่จะต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนมีเรื่องของความแคร์ความห่วงใยนะคะที่มีให้กันอยู่เสมอ เอาละนี่ก็คือนะคะในเส้นทางนี้ต่อไปนะ เราก็จะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์กันนะคะว่าสำหรับชาวตุลช่วงนี้ลักษณะความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร Unrequited Love มันมีอะไรบางอย่างที่ดูเข้ากันไม่ได้นะคะ หรือว่าดูเคมีบางอย่างไม่ค่อยตรงกันนะคะ มีความโกรธเข้ามา รวมไปถึงมันอาจจะมีความยากบางอย่างในความสัมพันธ์ได้นะ ยากที่จะสมหวัง มันมีเอ่อ energy ของความมีความเป็น twin flame อยู่ด้วยนะคะ แต่อาจจะดูเป็น twin flame ที่อาจจะดูสมหวังยากนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องของ false twin เข้ามาเกี่ยวข้องนะ twin ตัวปลอมอะไรแบบนั้นนะคะ very soon เร็วๆนี้จะเป็นอย่างไร คุณจะได้รู้สึกถึงความ lucky in love ค่ะ ความโชคดีในเรื่องความรักอาจจะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณอีกครั้งก็ได้ We shall meet again คุณจะได้พบกับใครบางคนอีกครั้งหนึ่ง เอาละนี่ก็คือนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าอ่า Angel จะมาให้คำแนะนำอะไร This could be the one คนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่นะคะ คนที่คุณได้เคยรู้จักแล้วเนี่ย เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ใช่ของคุณก็ได้นะ หรือว่าเป็นเนื้อคู่ Let your friends help you อตอนนี้คุณอาจจะต้องอย่าเพิ่งคิดเองคนเดียวนะคะ ลองถามไถ่นะคะ บุคคลรอบข้างเพื่อนฝูง หาคำปรึกษาแนะนำนะคะ Trust แล้วในสถานการณ์ตรงนี้ต้องการความเชื่อมั่นนะคะ แล้วศรัทธา มากๆเลยนะ ดูเหมือนคุณจะต้องเกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของ soulmate twin flame นะคะ เนื้อคู่พวก คู่แท้ทางจิตวิญญาณอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่เป็นตัวของตัวเองเนาะ มีอะไรที่แบบมันดึงดูดมากๆ ทีนี้เนี่ย แองเจิลก็บอกว่า คุณต้องพยายามนะคะ ที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้ อย่าไปยึดติดกับใครนะ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็น เนื้อคู่ soulmate twin flame อะไรก็ตามนะคะ เราต้องสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง เพื่อที่จะ ดึงดูดความรักความโรแมนติกที่ดีนะคะ ในชีวิตคุณจะได้ไม่ต้องเป็น ผู้วิ่งหนีวิ่งไล่ runner chaser นะคะ คอยวิ่งไล่ตามอะไรต่างๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูข้อคิดที่จะให้กับ ชาวตุลกันนะคะ ว่ามีข้อคิดอะไร Don't interfere with very lesson ในตอนนี้มันเหมือนเป็นบทเรียนที่จะเข้ามาสอนชีวิตคุณนะคะ ในตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงเรียนรู้กับมันนะคะ It will be better than what you expected แล้วเดี๋ยวผลมันลับเนี่ย ผลลัพธ์มันจะออกมาดีกว่าที่คุณคาดไว้นะคะ มันมีบางอย่างนะ ที่คุณอาจจะรู้สึกสับสนในใจ แล้วคอยถามตัวเองว่าใช่ไหมคำตอบ คืออะไรนะคะคำตอบคือ no นะคะ ไม่ใช่ และ stop confusing yourself จงหยุดสับสนตัวเองในช่วงนี้ก่อนนะ แล้วก็ leave the past behind ทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง อดีตตรงนั้นก็คือสิ่งที่ไม่ดีนะคะ หรือว่า ข้อผิดพลาดที่มันอาจจะทำมีผลในลักษณะที่ว่า เข้ามาทำลายปัจจุบันนั้นนะคะ ควรจะทิ้งอดีตนั้นไปนั่นเอง ใช่แล้วและนี่ก็คือเรื่องราวของตุลนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้โดยใช้กฎแรงดึงดูด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขมากและไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ